เชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องคนใหม่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
Intern. I'm here for a spot.
Intern
มาสมัคร
Intern.
โอเค and you
intern ครับ
My translator.
my mother
ล่าม
ล่าม
ล่ามค่ะ
โอเค โอเค ล่าม Mark
MarkTuan.
เป็นคนที่ไหนคะ
Los Angeles.
Los Angeles is ติดทะเล
No,
อ๋อ
California.
ยังไม่เคยไป พอดียังไม่เคยไปก็เลยแบบ เออลองลอง
But there's a beach there, right?
Oh yes, beach, beach.
มีทะเลแต่เขาได้ยินว่าอิตาลีเมื่อกี้ตอนติดทะเลเขานึกว่าอิตาลี
อ้าว อ๋อ <laughs> you study อะไรมา เออเออช่วยพี่หน่อย
I didn't study.
Oh my god น้องฝึกงานพี่คือจำเป็นที่จะต้องจบสักศาสตร์หนึ่งมานะลูก
High school.
มปลายเนาะแล้วมีความสามารถพิเศษอะไรไหม
I can do flips.
อืม
ว้าว
จะโชว์เหรอหรือ ยังไง
You wanna show it up?
I'm sorry.
ขอโทษครับ
If I get the job.
ถ้าสมัครงานผ่าน
ตีลังกาพูดถึงเรื่องการตีลังกาเมื่อกี้ก่อนสามารถตีลังกาได้กี่ตลบ
How many rounds?
อือฮึ
How many rounds you want?
พี่อยากได้กี่
จริงๆประมาณ60ตลบ
I'll practice.
เดี๋ยวซ้อมมา
ได้เพราะว่าน้องไมค์สามารถตีลังกาได้ทั้งหมด70ตลบ
Then I will go after I see it.
งั้นเดี๋ยวจะดูไมค์ทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำ
อ๋อ in my dreams <laughs>
จะมาฝึกงานที่เมืองไทยประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่เราชอบชอบกินไหม
Oh, food.
อือฮึ
Som tam,
อื
tom yum
อืม
ม
goong,
ส้มตำ
อืม
Lang,
เล้ง
โอ้กินต้มเล้งด้วยเหรอ
You know เล้ง
Lang.
อยู่เขากระดูกถ้ากินต้มเล้งเนี่ยพี่แนะนำให้ต้องเคากระดูกด้วยนะมันจะลด เออ
If you eat เล้ง you will have to take all the meat off the bone.
Oh yeah.
MarkTuan อยากทำตำแหน่งอะไรคะบอกพี่สิ
I wanna become CEO too.
อยากเป็น CEO อะครับ
ไอจะให้ try ก่อน try CEO and I จะเป็น trainee มา interview กับ you
Hi.
โอ
ว้าว
้
What's your name?
เลยา เลยาวงศ์เสวต
Oh,
เลยา
and what's your name?
เด่นจันทร์
What are you guys here for today?
So many okay actually the first time we have the happy so many lush.
Wait, I don't understand what he's saying.
ไม่เข้าใจว่าพูดอะไร
Happy, thank you so much.
Okay.
คือมีคนบอก
Hmm?
เอ่ม Destiny เนี่ยคนที่ name same กัน My Mark
Nickname? Is that your nickname?
เป็นชื่อเล่นหรือเปล่า
ใช่ย่า
Nickname my Moss CEO Mark.
But I think her name is closer, so maybe I think I'll have her come on board.
แต่ว่าชื่อน้องมายอ่ะใกล้เคียงกันมากกว่างั้นเดี๋ยวให้ร่วมทีมได้ด้วย
Oh my
What?
บาย
God, thank you so much.
I
Moss, better luck next time.
โชคดีนะคราวหน้าละกัน
โอเค เฮ้ยโอเคนะพี่ว่าหนูสามารถเป็น CEO ได้เพราะว่าลุคการสัมภาษณ์คือได้เลยเนาะทีเนี้ยพี่เห็นว่าหนูมีความสามารถที่หนูส่งมา
Okay.
คือหนูบอกว่าหนูเต้นเก่ง
Me?
ผมเหรอครับ
A little bit.
Sing a song.
You want to see something?
อยากเห็นเหรอครับ
Yes พี่อยากเห็น
You want to see me dance and sing?
Yes.
I think you should come to my show.
งั้นมาการแสดงผมดีกว่า
เมื่อไหร่
End of February.
สิ้นกุมภา
พี่สามารถเข้าไปดูได้เลยไหมเดินเข้าไปดูได้เลยไหม
I'll give him a ticket.
เดี๋ยวให้ตั๋ว
One ticket.
One ticket?
อ้าว
Two?
Oh yeah, thank you.
No, one ticket.
One for her?
Oh yeah, thank you.
รอพี่ไปดูคอนเสิร์ตของน้องมาร์กก่อนเนาะพี่ค่อยตัดสินใจว่าพี่จะรับหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็ทีเนี้ยพี่อยากจะรบกวนนิดนึงเพราะว่าพี่เห็นว่าหนูอะเต้นเก่งร้องเก่งพี่อยากจะมีจัดงานขึ้นบ้านใหม่พี่อยากให้หนูไปร้องเพลงบนเวทีให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
Will I get paid
จ่ายตังค์ปะ
อยากให้ลองมาทำฟรีก่อน
if I get the job?
ก็ถ้าให้รับงานถ้ารับเข้างานก็
แต่ว่าหนู entertain พวกแม่กลุ่มแม่บ้านอสมได้ใช่ไหมลูก
I'll try.
เดี๋ยวลองดู
ได้ได้อาจจะต้องเริ่มจากการพูดคำว่ามามา มันจะเป็นแบบ มาอะไรอย่างเงี้ย
Ma! Mama!
โอเค thank you โอเคเดี๋ยวพี่รับเลยแล้วก็เงินเดือนที่หนูอยากได้อยากรู้ว่าหนูอยากได้เท่าไหร่
Same, same.
เท่าๆกันไง
Oh.
Ma.
<laughs>